ทีมทนายความกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.นำโดยนายคารมพลพรกลางแถลงข่าวเปิดตัวสมาพันธ์นักกฎหมายเพื่อประชาธิปไตยและสังคมหรือว่าสปส.ที่โรงแรม SC Park นะคะ นายคารมระบุว่าการก่อตั้งสมาพันธ์นักกฎหมายในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการปกครองในระบอบประชาธิปไตย นอกจากนี้ยังได้กล่าวนะคะว่าจะทำหน้าที่ปลูกจิตสำนึกให้นักกฎหมายไทยมีความรับผิดชอบต่อประชาชนขณะเดียวกันจะเผยแพร่แนวคิดไปยังนักกฎหมายกลุ่มต่างๆเพื่อให้รณรงค์ในการต่อต้านกฎหมายที่ถูกเขียนขึ้นโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายจากกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่งค่ะ
คิดว่าเรากับนิติราษฎร์นี่ต่างกัน นิติราษฎร์นี่ก็เหมือนคนที่เขียนแบบแปลนบ้านขึ้นมา เป็นคนที่เขียนอุดมการณ์ทางกฎหมายขึ้นมาแต่นักกฎหมายกลุ่มนี้กฎหมายของผมนี่นะฮะ จะนำเสนอแนวความคิดนี้ไปยังทุกภาคส่วน นะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่า เรียนกับท่านทุกท่านว่าทำไมเรามีความคิดอย่างนี้ ปัจจุบันนี้ถ้าเรา ไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางแนวความคิดทางกฎหมาย รัฐบาลที่เลือกตั้งเข้ามาอาจจะเพียงมีเพียงอำนาจได้อำนาจจากการเลือกตั้งแต่ไม่มีอำนาจจริงๆประเทศเราอยู่ในลักษณะ double state คือรัฐซ้อนรัฐนะครับเพราะฉะนั้นเรายืนยันว่าสิ่งนี้คงทำ กรรมการมีวาระดำรงตำแหน่ง2 ปี เงินทองเราจะค่อยหามาจากการรับบริจาคบ้างจากทำกิจกรรมเพื่อว่า เราจะลงไปสู่ทุกจังหวัดที่มีนักกฎหมาย ขณะนี้มี3จังหวัดที่ต้องการจะให้เราไปพูดคุยในเชิงความคิด1ชัยภูมิเป็นจังหวัดแรกนะฮะ ในวันที่11 กุมภาพันธ์ต่อไปก็จะเป็นจังหวัดมหาสารคามจังหวัดอื่น อันนี้ก็บอกให้ผู้สื่อข่าวและท่านที่สื่อมวลชนนะครับแล้วก็ที่มาร่วมในการแถลงข่าวให้ทราบ ท้ายที่สุด เราตั้งกลุ่มกฎหมายขึ้นมานี้ไม่มีจุดประสงค์นะครับที่จะไป ทำให้กระบวนการ ที่เขามีองค์กรทางกฎหมายอยู่แล้วมีปัญหาแต่เราเห็นว่ามีความจำเป็น ในสภาวะที่ใครก็ไม่อยากจะเข้ามาโต้แย้งอำนาจ ของศาลอำนาจของ รัฐที่ยังยอมรับอำนาจกฎหมายของเผด็จการที่สืบทอดมาจากการยึดอำนาจ 2475 จนมาถึงปัจจุบันนี้แม้จะมีการเปลี่ยนแปลง บอกว่าประชาธิปไตยเป็นของประเทศของประชาชนแล้วจริงๆไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราก็ฝากนะฮะฝากทุกท่านฝากสื่อมวลชนว่าเราเป็นองค์กรทางกฎหมายเล็กๆนะครับที่ คิดในสิ่งที่ได้เรียนให้ท่านทราบขึ้นมาและคงจะมีกิจกรรมที่จะ ทำต่อไปเช่น เราอาจจะทำนิทรรศการภาพถ่ายนักโทษทางการเมืองถ้าเกิด สภาพ นักโทษทางการเมืองยังอยู่ในเรือนจำเท่านี้เป็นกิจกรรมอาจจะเป็นกิจกรรมแรก
สำหรับประเด็นสำคัญที่เป็นข้อเรียกร้องหลักของสมาพันธ์นักกฎหมายเพื่อประชาธิปไตยและสังคม 4 ข้อด้วยกันนะคะประกอบไปด้วย 1. จะดำเนินการเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดทำกฎหมาย 2 คือการเรียกร้องให้มีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เพื่อเพิ่มมาตรา 112/1 บนหลักการที่ว่าหากบุคคลหรือว่าองค์กรใดนำมาตรา 112 มากล่าวหาผู้อื่นว่ากระทำผิดโดยไม่มีมูลความจริงให้ถือว่าบุคคลนั้นกระทำผิดเสียเอง 3 คือการเรียกร้องให้มีการออกกฎหมายเพื่อตรวจสอบอำนาจตุลาการให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญ และสุดท้ายคือการเรียกร้องให้ปล่อยตัวนักโทษการเมืองค่ะ